หวยลาวงวดล่าสุดออกแล้วนะครับ มาตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหน นามสัตว์อะไร เราไปตรวจพร้อมๆกันเลยครับ ตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลข ห้า ตัว ได้แก่หมายเลข หกแปดศูนย์ห้าหก หกแปดศูนย์ห้าหก เลข สี่ ตัว ได้แก่หมายเลข แปดศูนย์ห้าหก แปดศูนย์ห้าหก เลข สาม ตัว ได้แก่หมายเลข ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าหก เลข สอง ตัว ได้แก่หมายเลข ห้าหก ห้าหก เลข หนึ่ง ตัว ได้แก่หมายเลข หก เลข หนึ่ง ตัว ได้แก่หมายเลข หก เลขนามสัตว์ สามนามสัตว์ ได้แก่ หมายเลข ศูนย์สาม ถูกกับนามสัตว์เลขห่าน หมายเลข ศูนย์สาม ถูกกับนามสัตว์เลขห่าน หมายเลข สองสี่ ถูกกับนามสัตว์เลขกบ หมายเลข สองสี่ ถูกกับนามสัตว์เลขกบ หมายเลข หนึ่งหนึ่ง ถูกกับนามสัตว์เลขหมา หมายเลข หนึ่งหนึ่ง ถูกกับนามสัตว์เลขหมา เรามาทวนตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันอีกรอบนะครับ เลข ห้า ตัว ได้แก่หมายเลข หกแปดศูนย์ห้าหก หกแปดศูนย์ห้าหก เลข สี่ ตัว ได้แก่หมายเลข แปดศูนย์ห้าหก แปดศูนย์ห้าหก เลข สาม ตัว ได้แก่หมายเลข ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าหก เลข สอง ตัว ได้แก่หมายเลข ห้าหก ห้าหก เลข หนึ่ง ตัว ได้แก่หมายเลข หก เลข หนึ่ง ตัว ได้แก่หมายเลข หก เลขนามสัตว์ สามนามสัตว์ ได้แก่ หมายเลข ศูนย์สาม ถูกกับนามสัตว์เลขห่าน หมายเลข ศูนย์สาม ถูกกับนามสัตว์เลขห่าน หมายเลข สองสี่ ถูกกับนามสัตว์เลขกบ หมายเลข สองสี่ ถูกกับนามสัตว์เลขกบ หมายเลข หนึ่งหนึ่ง ถูกกับนามสัตว์เลขหมา หมายเลข หนึ่งหนึ่ง ถูกกับนามสัตว์เลขหมา ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ